วันนี้ครับผมจะเอาท่อขนาด 80x50 เซนฮะไปส่งลูกค้านะผมจำนวน 6 ท่อนะฮะกับอีก 2 ฝานะครับผม
เอาลงตามซ่องมันนี่ได้ปะ
อ๋อไว้นี่บ่ครับได้อยู่ครับได้อยู่
เอาลงไปตามซ่องนี่
Okay.
มันคุดหรอบ่แล้วยังไง
บ่ได้พูดถ่าท่ออยู่ย่านฝนตก้
โอ
เขาบอกพูดมื้อนี้มื้อนี้ละ
ครับครับครับ ก็จะยกดูก่อนนะได้ส่วนไหม ได้อยู่ป่ะ โอเคได้แล้วเราก็จะเหวี่ยงไปแล้วครับผมทีนี้ สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง BNT Siripong ครับผม มาเจอกันอีกแล้วนะผมกับงานส่งท่อนะครับผม วันนี้ครับผมจะเอาท่อขนาด 80x50 เซนฮะไปส่งลูกค้านะผมจำนวน 6 ท่อนะฮะกับอีก 2 ฝานะครับผม
Okay.
ซึ่งเราก็รอไปเรียบร้อยแล้วนะผม ช่วงนี้รอไม่ค่อยทันหรอกครับผมท่อพวกไอ้บ่อซีเมนต์พวกนี้นะ แต่งานเสานี่ โล่งแล้วครับผม โล่งหมดแล้วเพราะว่า ช่วงหน้าฝนนะลูกค้าเขาจะไม่ค่อย สั่งช่วงหน้าฝนแต่ งานท่อมันจะมาเรื่อยๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นท่อระบายน้ำหรือท่อพวก วงบ่อซีเมนต์นะ โอเควันนี้ก็จะเอาไปส่งลูกค้ากับผม เดี๋ยวผมจะเอารถขึ้นมาใส่แล้วก็เอาไปส่งลูกค้ากันเลยนะครับผม โอเคครับเอาขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะ เราจะใช้ตัวตะขอไม่ใช่ตะขอสิ ไอตัวปากคีบนะมือปีศาจนะเอาขึ้นนะครับ ทั้งหมด6ท่อนะเดี๋ยวมาชมกันครับว่าจะเอาขึ้นกันยังไงนะครับผม โอเคครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะผม ทั้งหมด6ท่อ2ฝานะ ลูกค้าน่าจะเอาไปทำเป็น2บ่อนะผมบ่อละ3ท่อนะ
Okay.
ก็จะประมาณนี้แล้วผมเดี๋ยวเราจะเดินทางกันเลยนะผมเช็คน้ำเช็ค น้ำมันก่อน เดี๋ยวจะหมดกลางทางเหมือนตอนนั้นนะตอนนั้นไม่ได้ลงคลิปเลยนะไปหมด น้ำมันอยู่กลางป่ายางเลยนะครับดีที่มีสัญญาณโทรศัพท์ที่ผมโทรหา ทางบ้านให้เอาน้ำมันไปส่งนะ ลืมเช็ควันนั้นก็ลืมเช็คน้ำมันนะ ครับวันนี้เดี๋ยวขอ เช็คน้ำมันเช็คอะไรให้เรียบร้อยแล้วก็จะเดินทางกันเลยนะครับผม โอเคครับก็มาถึงไปที่เรียบร้อยแล้วนะผมต่อไปก็จะไปดูสถานที่นะฮะ
ไปจะพี่ไปจะพี่ เอาลงตามซ่องอันนี้ได้ปะ
อ๋อไว้นี่บอกครับได้อยู่ครับได้อยู่
เดี๋ยวลงไปตามซ่องนี่
มันคุดหรอบอกแล้วยังไง
บ่ได้พูดถ่าท่ออยู่ย่านฝนตก้
โอ
เขาบอกพูดมือนี่มือดีละ
ครับครับครับ
ไม่ยังเลย
นะจะเอาไว้ ร่องนี้แหละครับผม
Okay.
อ๋อก็จะทำอยู่ข้างหลังครับ ก็จะทำอยู่ตรงนู้น เดี๋ยวจะเอาท่อมาวางไว้ตรงแถวๆนี้นะครับผม ก็เดี๋ยวยื่นเข้ามา น่าจะพ้นหลังคาอยู่นะ โอเคเดี๋ยวไปเอาท่อเข้ามาก่อนนะ ก็จะยกดูก่อนนะได้ส่วนไหม ได้อยู่ป่ะ โอเคได้แล้วเราก็จะเหวี่ยงไปแล้วครับผมทีนี้